สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้ก็ หาเรื่องมาใช้กรรไกรตัดกิ่งตัวนี้นะ ตัดกิ่งขนาดใหญ่ ก็เอามาตัด ต้นชะอมที่มันค่อนข้างจะสูงนะตอนนี้ ผมก็เลยจะตัดมันทิ้งให้มันเหลือสั้นแค่นี้ ประมาณเอวนึง ประมาณไม่ถึงเมตรหรือประมาณนี้แหละครับ มีอยู่เยอะมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 น่าจะไม่ต่ำกว่า 20 ต้นนะแถวๆนี้นะ เยอะมากเลย กินกันไม่ทันเลยทีเดียว ก็ ดีครับตรงนี้ที่ใช้ตรงนี้เพราะว่า มันยาวนะ แล้วก็ต้นชะอมเป็นชะอมธรรมดาแบบมีหนาม พี่ผมบอกว่า ปลูกต้นชะอมนี้หนามดีกว่า เพราะว่ามันหอมดี แต่ผมบอกว่าผมไม่ชอบ ผมชอบแบบไม่มีหนาม เพราะมันไม่เจ็บ ก็ผมก็เลยไปปลูกไว้อีกอันหนึ่งที่ บ่อวงข้างหน้าบ้าน อันนี้เดี๋ยวก็จะไล่ตัดให้หมดเลยครับ ก็สะดวกดีครับ ถือว่ากรรไกรนี้ใช้ได้นะ เบาแรงดี แล้วก็ไม่ต้องเอามือไปล้วงโดนหนามด้วยนะ ถ้าใช้กรรไกรตัดกิ่งก็คงตัดไม่เข้าหรอกครับ เพราะมันกิ่งมันค่อนข้างจะใหญ่แล้วนะ กรรไกรตัดกิ่งก็มีลิมิตของมันในความ แข็งแรงในการใช้ครับ ก็อันนี้ดีกว่า ใช้ให้ถูกที่เนาะ ไม่งั้นก็ใช้มีดฟันก็ได้ครับ แต่ว่า ผมเอาแบบนี้ละกัน สะดวกดี สวัสดีครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะ นี่ ก็อย่างที่บอกว่าตัดไว้สักครึ่งเอวนะครับ ก็เดี๋ยวก็รอมันโป่งเองนะ แล้วก็เก็บใหม่แค่นั้นเองครับ เพราะว่ามันสูงไปก็เก็บลำบาก สวัสดีครับ